Let's go! Let's go!
Cheerleading.
Your time is up. My time is now.
Let's go!
Good times at a college show, they this your song, I'm talking to you. Grab your partner, get on the floor, get with your crew and do what you do. I ain't gotta be a VIP. VIP is wherever I be. Don't hate on me, I won't hate on you. Just have a good time and do what you do.
สวัสดีทุกคนนะครับ Firumu Kung กลับมาแล้วนะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะฮะทุกคนฮะผมจะมารีวิวอสูรนะฮะระดับ Eternal นั่นก็คือ การ์เดี้ยนอีเกิล นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่ผมจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เช่นเคยนะฮะทุกคนฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการ ลงตอนที่ผมกาชาไปสักนิดนึงแล้วกันเนอะก็กว่าผมจะได้อสูร Eternal ตัวนี้มาผมหมดเพชรไปทั้งหมดประมาณ 40,000 เม็ดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงให้เล็กน้อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปผมจะยืดเยื้อนะฮะทุกคนฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำการกาชากันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับ
แม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิหักปันใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพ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  แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ ละลา อยากรู้ที่จ้องมาที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง หากคิดจริงจังช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง แม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิหักปันใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพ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  แค่อายแนม มาเดินออนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ ละลา อยากรู้
โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ การ์เดี้ยนอีเกิล มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะฮะ โคตรจะเท่อะผมบอกเลยนะฮะทุกคนฮะ ส่วนนะฮะทุกคนครับ เดี๋ยวดูนี่นะฮะ สกิลนะครับคุณผู้ชมฮะ สกิลกดใช้นะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายนะฮะ สร้างความเสียหายเวทให้กับศัตรู 3 คนนะฮะ และมีโอกาส 50% นะฮะ ทำให้ศัตรูเข้าสู่สถานะตาบอดนะครับ ซึ่งพอศัตรูตาบอดเนี่ยทุกคนจะลดความเสียหายที่เขาโจมตีทั้งกายภาพ แล้วก็ทั้งเวทนะฮะ 25% นาน 3 เทิร์น ซึ่งถือว่าดีมากนะฮะ แถมเพิ่ม speed ให้กับ การ์เดี้ยนอีเกิล อีก 3% นะครับคุณผู้ชมฮะ โหดมากอะบอกเลยฮะ ส่วนอีกสกิลนะฮะ เมื่อเข้า turn มาปุ๊บเนี่ย เขาจะทำการนะฮะ ใส่โล่ปกปักรักษาเพื่อนร่วมทีม 1 คนนะครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งโล่นี้นะฮะ จะอยู่นาน 2 turn นะฮะ และมีโอกาส 10% จะสะท้อนความเสียหาย 50% ไปกับผู้โจมตีครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าฮะ ผมจะเข้าเขตฝึกนะครับ เพราะว่าจะได้มีการต่อสู้นานนิดนึงเนาะ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ทำการใส่โล่ให้กับเวนดี้นะฮะทุกคนฮะ เดี๋ยวผมทำการจับลูซี่ก่อนนะฮะ
滅竜奥義
ปึ๊บ ยิงไปแล้วฮะ โอ้ฮะ ติดตาบอดฮะ ทุกคนฮะ เห็นไหมฮะ ติด2ตัวฮะ ป๊บ ติด3ตัวฮะ โอ้โห มาคารอฟยิงเบามากอะทุกคนดูดิ เห็นไหม เห็นข้อเปรียบเทียบไหม มาคารอฟควรยิงแรงสุดนะ นี่มาคารอฟคือยิงเบาไปเลยนะฮะทุกคนฮะ โคตรเจ๋งอะ แต่ว่าโล่ไม่สะท้อน damage เนอะ เสียดายจัง
もっともっと風を集めて。開け知識の扉。
ยิงไปอีกฮะ โพะโพะโพะ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นขั้น1อยู่ฮะ ก็อาจจะยิงเบานิดนึงนะ แล้วก็ผมเพิ่งได้มานะฮะ แปลงร่างก็ยังเลเวลไม่สูงนะฮะ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะอัพ damage นะครับ อัพ damage กับอัพเลือด โอเคครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะทุกคนฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า การ์เดี้ยนอีเกิล ผมเนี่ย เลเวลเยอะขึ้น หรือว่าผมได้เศษมากขึ้น เก็บเศษได้มากขึ้น อาจจะทำการรีวิวอีกรอบนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เอาไป PVP ก็อาจจะสู้เขาไม่ได้เนอะ เพราะว่ายังเลเวลน้อยอยู่ แล้วก็ยังเป็นขั้น1อยู่นะฮะทุกคนฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Amazing Thailand!
Let's go.
Team Thailand.
TRN.
Champions of the world.